สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว G-Shock by G-Zap ครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ G-Shock by G-Zap Channel ครับ วันนี้ต้องบอกว่าถึงคิวทีเด็ดครับ นี่นะครับ จริงๆเนี่ยมันออกมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ไม่นานมากนะครับ แต่ว่าเพิ่งถึงคิวที่ผมจะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็มาตามดูนิดนึง บางคนอาจจะเห็นรีวิวจากบางช่องแล้ว ไม่เป็นไรครับ ใครที่ติดตามเราอยู่ครับ มาชมไปพร้อมๆกันครับว่ารายละเอียดของรุ่นนี้เป็นยังไง แต่ต้องบอกว่าเด็ดครับ สั้นๆเลยว่าเด็ดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามกันเลยครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ รวมถึงรีวิวรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Limited หรือรุ่นที่น่าสนใจครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาชมกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตอนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปแล้วว่าวันนี้น่าสนใจมากๆ เด็ดเลยทีเดียวครับ เพราะมันคือ Full-metal Series ครับ และเป็น Full-metal ที่เป็น Limited Edition ที่อยู่ใน Concept ของ Virtual Reality ครับ โลกเสมือนจริงนะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูครับนี่ฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เลยที่ออกมาก่อนนะครับที่เป็นสีดำนะครับใน Virtual Reality หรือโลกเสมือนจริงที่ไซไฟหุ่นยนต์มากๆนะครับเหมือนกำลังเล่นเกม High End อยู่อะไรแบบนั้นเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ 2 ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับเป็นตัวที่ 2 ที่ออกมานะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชั่น2นะครับใน Virtual Reality นะครับมาชมกันนิดนึงฮะตัวกล่องเนี่ยจะเป็นรูปแบบของสีออก silver นะสีเทาๆเงินๆนิดนึงนะครับแล้วก็สกรีนตรงนี้สีเงินเงาเลยนะครับแล้วก็สกรีนนะครับตัวอักษรที่หน้ากล่องนะครับที่เกี่ยวกับสเปคของเขาจุดเด่นของเขาอย่างเช่นพวก shock resistant นะครับ structure protect นะครับคือการป้องกันในเรื่องของตัวเคสต่างๆนะครับได้อย่างแน่นหนาแข็งแรงมากขึ้นนะครับหรือว่าโครงสร้างที่ป้องกันแรงกระแทกครับมาดูพระเอกของเราด้านในเลยดีกว่าครับแบบรวดเร็วฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะหน้ากล่องก็จะเป็น Concept เดียวกับตัวฝากล่องด้านหน้าเลยนะครับเป็นสีเงินเงานะครับสกรีน G-Shock นะครับแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับตัวกล่องดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับผมเข้ากับ Concept Virtual Reality นะครับตัวนี้นะฮะคู่มือใบรับประกันนะครับผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นชินนะครับก็ของแท้นะครับของจริงก็จะมีมาตัวนี้มาด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วชี้วัดไม่ได้ทั้งหมดนะครับมาดูรีวิวถึงจะเห็นนะฮะใครนักสะสมใครอยากใช้งานนะครับมาดูรีวิวที่channel ของเราเผื่อเอาไว้เช็คเอาไว้เทียบจะได้รู้ด้วยว่านะครับตัวนี้ตัวจริงหรือเปล่านะฮะ เปิดกันไปดูครับเอาละเพื่อนๆครับพระเอกเรามาแล้วนะฮะตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปครับมันคือ GMW-B5000 Series ครับใน Concept Virtual Reality ครับหรือว่าโลกเสมือนจริงโลกไซไฟฮะดูฝากล่องด้านในครับก็มีสกรีนคล้ายๆกับตัวรุ่นแรกนะครับที่เป็นสีดำนะครับทำ Concept ออกมาสวยงามมากผมชอบนะครับผมชอบนะเห็นไหมฮะ เลข1 2 3 4 5ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับมันจะพูดถึงเรื่องของจุดเด่นนะครับของตัว Casio G-Shock ในรุ่นนี้นั่นเองไม่ว่าจะเป็น Shock Resistant นะครับหรือจะเป็น20 bar Water Resistant นะครับหรือ Top Solar System นะครับพลังงานแสงอาทิตย์กันน้ำ200 เมตรนะครับรองรับระบบ Multi Band 6นะครับแล้วก็ Smartphone Link เห็นไหมครับเขาก็จะบอกจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้ไว้เลยนะครับเอาละนะครับตรงนี้ยังมีลูกเล่นนะครับนี่ตัวกล่องนะครับจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับวาวๆน้ำตาลทองนิดนึงนะตัวกล่องว่าดู luxury เลยทีเดียวนะครับสวยฮะ ดีไซน์ออกมากล่องก็แน่นอนว่า Concept เขาโลกไซไฟนิดนึงนะครับเอาละเพื่อนๆฮะมาดูครับพระเอกของเราครับนี่คือเจ้าพระเอกของเรานะครับหรือว่า GMW-B5000TVB-1 ครับดูรหัสกันอีกครั้งหนึ่งให้ชัดๆกันไปเลยครับนี่ครับ GMW-B5000TVB-1DR ครับ Virtual Reality นะครับและที่สำคัญที่สุดครับ Full-metal ในซีรีส์นี้นั้นนะครับเป็นวัสดุ Titanium นะครับพูดง่ายๆคือใช้ Titanium นะครับทั้งสายและก็ตัวเคสเองนะครับนี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รู้ detail ตรงนี้เลยนะครับหลายคนที่เล่น Casio G-Shock เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเอ๊ะดีไซน์มันคล้ายๆกันนะครับวัสดุก็เหมือนกันหรือเปล่าทำไมราคาต่างกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับวัสดุเป็น Titanium นะครับวัสดุเป็น Titanium เพราะฉะนั้นมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรใช้สเปควัสดุที่สูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่ตัวกล่องขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับอ่ะผมขออนุญาตปิดกล่องไว้เลยแล้วกันนะครับจะได้มาดูที่รายละเอียดที่ตัวนาฬิกากันเลยครับเอาละครับเพื่อนๆฮะชมใกล้ๆครับ นี่ เอาให้ชมใกล้ๆครับแบบ first impression นิดนึงครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง Concept ให้ฟังนะครับว่าการออกแบบของเขานั้นนะครับมี Concept มาอย่างไรบ้างนะครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผมอยู่หน้าจอตรงนี้นะจับตัวจริงนะผมต้องบอกเลยว่า สีเขาเนี่ยเตะตามากนะครับสวย เงาวับเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับลวดลายของเขาเนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็นโทนสีเทาสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสีน้ำตาลวาวๆนิดนึงนะครับก็ลวดลายนี้เนี่ยนะครับเขาออกลวดลายมาเป็น camouflage หรือว่าลวดลายพรางครับที่เป็นลวดลายพรางเป็นลักษณะของเหลี่ยมมุมเรขาคณิตเห็นไหมครับเห็นไหมฮะตีเส้นตีมุมตีเหลี่ยมออกมานี่คือ Concept ที่ทำออกมาเพราะอะไรเพราะเขาอยากให้สื่อถึงโลก virtual reality นะครับอยากให้สื่อถึงโลกแบบไซไฟแบบนั้นเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ สายเป็นลวดลายพรางเลขาคณิตนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับสามสีสีน้ำตาลสีเทาสีดำครับเพื่อนๆครับ หน้าเรือนเช่นเดียวกันครับตัวสีที่กรอบเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่ามันจะมีด้วยกันทั้งหมด3สีเห็นไหมครับสีน้ำตาลสีเทาสีดำ นะครับตรงหน้าเรือนนะครับยังใช้การออกแบบดีไซน์สุดคลาสสิกนะครับตรงแผงทับโซล่านะครับหรือว่าแผงโซล่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นลวดลายอิฐเห็นไหมครับนี่ผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ ลวดลายสุดคลาสสิกเลยนะครับในรุ่นแรกๆของ Casio G-Shock ที่เป็นทรง square แบบนี้ก็จะมีเช่นกันนะครับรุ่นที่เป็นโซล่าเป็นแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ครับเพราะว่ารุ่นนี้รองรับการใช้พลังงานด้วยแสงด้วย นะครับหน้าเรือนนะครับโทนนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าโทนจะออกดำนะครับตัดกับตัวหน้าจอ LCD แบบ Negative นะครับที่สามารถทำให้เรามองหน้าจอได้ง่ายทุกมุมมองเลยนะครับเวลามองตัวเลขเห็นไหมครับเอียงซ้ายเอียงขวาดูด้านข้าง นะครับตัวเลขไม่กระพริบนะครับตัวเลขยังเห็นชัดเจนนะครับนี่คือความโดดเด่นของหน้าจอแบบใหม่นะครับเป็น LCD แบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าหน้าจอพื้นหลังมันมืดแล้วตัวอักษรนะครับที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับมันเห็นเป็นสีขาวชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะตัวหน้าเรือนเป็นไงครับยังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับทำออกมาให้ดูแบบเป็นโลก virtual reality จริงๆนะครับปุ่มด้านข้างนะครับเป็นรมดำ นะครับเช่นเดียวกันครับตรงนี้เป็นรมดำนะครับมาดูสายนิดนึงครับเพื่อนๆครับ ตัวสายเนี่ยนะฮะออกแบบมาอย่างที่ผมบอกว่าเป็น camouflage ลวดลายนะครับลายพรางเลขาคณิตนะฮะแล้วก็มีการสกรีนนะครับ นี่สกรีนตัวอักษรตัวเลขลงไปที่สายเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมมองตรงนี้นะดีไซน์นะครับจะคล้ายๆกับรุ่นแรกที่เป็นสีดำมีการเจาะรูเห็นไหมครับเพื่อให้เห็นโครงสร้างนะครับแล้วก็เพื่อให้เข้ากับ Concept การออกแบบของเขานะครับก็จริงๆแล้วมองปุ๊บเนี่ยคือมันได้ feel ของ virtual reality จริงๆนะมันได้ feel แบบโลกไซไฟได้ feel แบบหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นจริงๆนะครับดูฝั่งนี้ฮะสายเช่นเดียวกันครับนี่ ผมว่าสายเขาทำออกมาได้สวยนะ ใครที่ชื่นชอบลวดลายนะครับเขาเรียกว่าที่มันดู เป็นลายพรางนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ลายพรางที่ดูเยอะจนเกินไปนะครับผมว่ากำลังสวยเลยครับแบบนี้ด้านหลัง grip lock นะครับนี่ก็จะเป็นโทนสีเดียวกันนะฮะสีน้ำตาลเทา grip lock 3ชั้นนะครับตรงด้านหลังนะครับนี่ตัวสายเส้นเดียวกันเห็นไหมครับสายตรงด้านหลังสีดำสีน้ำตาลเห็นไหมครับ แล้วก็ตรง cover back ด้านหลังนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า นี่มีสกรีนไว้ Casio นะครับ Shock Resistant เห็นไหมครับแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ Bluetooth นะครับเพราะว่าตัวนี้รองรับสมาร์ทโฟนลิงก์ด้วยนะครับก็คือเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับเพื่อทำการตั้งเวลาผ่าน GPS หรือตั้งค่าต่างๆนะครับผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับดีมากๆนะเพื่อนๆนะผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับกลับมาที่ด้านหน้านิดนึงครับเพื่อนๆนี่ นะครับผมมาเล่าสเปคเจ้านี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าตัววัสดุของเขาเนี่ยนะครับเป็นวัสดุ Titanium ทั้งเรือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษและมีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับตัวโครงสร้างตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น Titanium นะครับแล้วก็มีชั้นของเรซินที่รองรับตัวเครื่องนาฬิกาเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่านะครับเขาทำ test เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยนลงมาจากที่สูง การกระแทกด้วยของแข็งตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเอาไปใส่นะหรือว่าใช้งานนะขนาดวัสดุที่เป็น steel หรือว่าเรซินธรรมดายังทนมากๆแล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็น Titanium ครับมันจะทนขนาดไหนฮะเพราะฉะนั้นไม่พังแน่นอนนะครับใช้งานใช้ดูเวลาได้แบบยาวๆสบายๆครับนี่คือข้อดีนะครับของ Casio G-Shock และจุดเด่นของเขาเลยยิ่งเป็นวัสดุแบบนี้ยิ่งป้องกันตัวเรือนนาฬิกาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับตัวสายเป็นวัสดุ Titanium เช่นเดียวกันนะครับทำให้ ผิวสัมผัสนะครับของโลหะ Titanium ผมว่าคือจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือผิวสัมผัสของโลหะ Titanium เนี่ยมันจะออกสีกึ่งเงากึ่งด้านครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะมันจะไม่เงาว่าเป็นเหมือนแบบ steel หรือว่าโลหะทั่วไปนะมันจะกึ่งเงากึ่งด้านนี่คือวัสดุผิว Titanium เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่ขับเอาความเท่ของเขาออกมานะผมว่านะครับสเปคหน้าจอตรงนี้นะครับกระจกเป็น sapphire crystal นะครับป้องกันรอยขีดข่วนเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาใช้งานไปนะครับมันจะโดนกุญแจนะครับในกระเป๋าตังค์หรือว่าวางไว้หรือหล่นโดนหินโดนกรวดไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดรอยที่หน้าปัดที่กระจกนาฬิกานะครับเพราะว่าตัวนี้ sapphire crystal นะครับที่สายก็เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มีการทำสีไว้เป็นพิเศษนะครับเคลือบ IP เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะผมเจอคำถามบ่อยมากว่าพี่ครับ สีมันลอกไหม ใส่ไปนานๆแล้วสีมันจะหลุดจะลอกไหมบอกตรงนี้เลยนะครับว่ายากมากถึงมาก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 ที่สุด นะครับต้องใช้แบบทรหด อดทนจริงๆต้องลุยมหาศาลจริงๆผมว่ามือเราหรือข้อมือเราเนี่ยน่าจะพังก่อนนาฬิกาผมบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเนี่ยที่เคลือบมาเนี่ยนะครับของ Casio G-Shock เนี่ยไม่หลุดครับเพื่อนๆครับไม่หลุดแน่นอนนะครับใส่ปกติประจำวันเนี่ยไม่หลุดแน่นอนถ้าไม่ลุยระบบสงครามโลกจริงๆนะครับถ้าไม่ลุยแบบสมบุกสมบันขนาดนั้นจริงๆที่จะต้องแบบกระแทกขูดขีดอะไรตลอดเวลาที่มันหนักหนาสาหัสกันนะครับต่อให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็จะได้เจอเพียงแค่รอยขนแมวครับเพื่อนๆฮะรอยขีดรอยเล็กๆรอยขนแมวนะถ้าในวัสดุที่เป็น steel ธรรมดานะแต่ถ้าเป็น Titanium นะยากมากครับที่จะเกิดนะครับ ยากมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ตอบข้อสงสัยอย่างหนึ่งเลยนะว่าสีลอกไหมครับพี่ใช้ไปนานๆสีจะหลุดจะลอกไหมบอกตรงนี้เลยครับว่าไม่ลอกครับ ไม่ลอกแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการเคลือบมาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปใช้งานไป สบายๆนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับตั้งค่าหรือว่าตั้งเวลาผ่าน GPS ในมือถือได้เลยนะครับเวลา setting เวลาไม่ว่าจะเป็นระบบ World Time นะครับ Home Time Setting ผ่านหน้าจอมือถือได้เลยง่ายมากๆรองรับระบบ Multiband 6ครับผมตั้งเวลาอัตโนมัติผ่านเสาสัญญาณวิทยุนะครับใน 6 ประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจีนอังกฤษญี่ปุ่นเยอรมันอเมริกานะครับแต่ยังไม่รองรับประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เดินทางไปประเทศที่ผมพูดมานะมันก็จะตั้งเวลาเองเทียบปรับเวลาเองอัตโนมัติผ่านเสาสัญญาณวิทยุได้ด้วยนะครับนี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของระบบ Multiband 6 เขาทำมาให้ด้วยนะฮะเผื่อเราไปเที่ยวนะครับฟังก์ชันครับผมขออนุญาตกดให้ดูคร่าวๆครับนี่ มี World Time เห็นไหมครับ ตั้งปลุกได้นะครับ Stopwatch นะครับ Timer นะครับจับเวลาเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับก็ พูดง่ายๆว่าสำหรับการใช้ดูเวลาแล้วเบสิกง่ายๆนะครับที่สามารถทำงานได้หมดเลยขออนุญาตกดไฟให้ดูตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่หน้าจอของเขา เห็นไหมครับเพื่อนๆครับอันนี้มันในสตูค่อนข้างสว่างนิดนึง นะฮะ เห็นไหมครับ จาก background สีดำนะครับก็จะส่องสว่างออกมาโทนสีขาวฟ้านิดนึงนะครับไฟนะครับซึ่งเราสามารถตั้งเวลานะครับให้ไฟเนี่ยมันส่องสว่างอยู่ ได้นานขึ้นได้นะครับจะกดผ่านแอปหรือกดผ่านตัวนาฬิกาก็ได้นะครับ นี่คือสเปคทั้งหมดของเขาครับผมลองทาบข้อให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ นี่ขนาดหน้าจอของเขาครับเพื่อนๆครับขนาดหน้าเรือนครับ ผมนี่เป็นคนข้อมือใหญ่นะเพื่อนๆนะเวลาใส่เนี่ยจริงๆไซส์นาฬิกาไซส์เนี้ยนะครับจะเล็กลงมานิดนึงนะครับถามว่าข้อมือใหญ่ใส่ได้ไหมนี่ฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ผมนี่ใส่ Master นะครับใส่นาฬิการุ่นใหญ่ๆอย่าง MTG นะครับไซส์ประมาณนั้นเลยเป็นหลักนะครับแต่นี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ครับบางคนชอบนาฬิกาหน้าปัดเล็กนิดนึงนะครับตัวเรือนบางหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าใช้งานสบายๆและเบาข้อมือมากๆครับ นะฮะขนาดและน้ำหนักนี่คือต้องบอกว่าเบาข้อมือมากๆใส่ได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่าใส่นาฬิกาที่เป็นโลหะแล้วจะรู้สึกหนักข้อมือครับเป็นอีกหนึ่งการตอบโจทย์ของวัสดุ Titanium เลยนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ นี่สวยไหมครับเพื่อนๆผมว่าเท่นะด้วยสีของเขานี่คุมโทนนะครับเป็น camouflage ก็จริงแต่ว่าเป็นรูปทรงลายตัดเลขาคณิตผมว่าสวยเลย นะครับดูไม่รกครับดูไม่รกนะครับ นี่ดีไซน์นะครับเอียงให้ดูครับ นะส่วนเพื่อนๆจะชอบไหมต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องขึ้นอยู่กับ คนใช้งานจริงๆครับผมมาให้เป็นข้อมูลนะครับสนนราคาครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทครับเพื่อนๆครับ ในช็อปประเทศไทยเปิดตัวที่ 60,000 กว่าบาทนะครับนั่นคือราคาป้ายที่ขายในบ้านเราส่วนโปรโมชั่นต่างๆอะไรต่างๆก็ลองสอบถามกันเข้าไปได้ครับที่เพจของเรานะครับก็ยินดีให้คำแนะนำครับนะราคาก็สมกับวัสดุแล้วก็สเปคที่เขาให้มานะครับส่วนเพื่อนๆจะได้ราคาช่วงโปรโมชั่นอะไรยังไงก็ลองไปหามาดูครับใครชื่นชอบลองไปหามาใส่ได้ถามว่าเหมาะกับใครนะครับหนึ่งเลยครับถ้าดีไซน์ถูกใจ 2นะครับถ้าการใช้งานมันตรงกับไลฟ์สไตล์หรือสิ่งที่เราต้องการนะครับจัดเลยครับผมต้องบอกงี้เลยนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายสะสมนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเพราะว่าอนาคตราคาขึ้นแน่นอนเพราะเป็นรุ่น Limited Edition ไม่มีผลิตเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับทำออกมารอบเดียวแล้วจบเลยนะครับฉะนั้นใครที่สะสมซีรีส์นี้อยู่ก็ควรจะมีเข้าคอลเลกชันเช่นเดียวกันครับผมเพราะงั้นก็วันนี้ผมมาค่อนข้างจุใจนิดนึงนะครับพยายามให้ข้อมูลที่ครอบคลุมนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะได้มี detail ไว้ตัดสินใจนะครับหรือเอาไว้ดูนะครับเผื่ออยากจะได้รุ่นนี้มาใช้งานหรือสะสมกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ GSHOCK by Gzap ครับผมขอบคุณครับ